อ้าวกลับมาอีกครั้งนะครับกับคัน jig ในตำนานนะครับกับเจ้า G-Max Torzite ดำแดงในตำนานครับเดี๋ยวให้ดูความเด้งโอ้โหโคตรเด้งโคตรดีดครับตัวนี้เป็นล็อตใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีเข้ามาน้อยมากและปีหนึ่งมันมาแค่ครั้งเดียวนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับเจ้าคัน G-Max Torzite ครับกับสุดยอดคัน jig Full Solid Carbon ในตำนานนะครับ blank เขาจะเป็น Full Solid Carbon แท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตำนานเลยนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นะครับคือ พี อี หนึ่งขีดสาม นะครับท้ายทรงสปอร์ตนะครับด้ามยาง อี วี เอ ท้ายทรงสปอร์ตนะครับเวลาเหน็บจักรแล้แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ากำลังพอดีเลยนะครับกำลังพอดีเลยนะครับและน้ำหนักของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเบามากนะครับเบามากนะครับอ่า resist แต่งครับลาย Kevlar นะครับสีแดงจี๊ดจี๊ดนะครับมาพร้อมกับไซส์ซิกทรง K นะครับคือเรียกว่าใส่มาแบบจุกๆอ่ะใส่มาแบบจุกๆนะครับปลาย top ใส่อย่างดีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่ต้องไปเปลี่ยนกันแล้วนะล็อตปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับการเก็บด้ายเก็บงานเนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีมากดีกว่าเดิมเยอะเลยและน้ำหนักเบาขึ้นน้ำหนักน้ำหนักเบาลงไม่ใช่น้ำหนักเบาขึ้นนะครับส่วนเรื่อง blank เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวล็อตใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเด้งจะดีดมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะเด้งดีดมากนะครับนี่ผมแค่สะกิดเบาๆนะโอ้โหมันโคตรดีดโคตรเด้งอะครับและดีไซน์ เหมือนเดิมครับตอบโจทย์การใช้งานอ่ะดูความเหนียวอีกทีนึงได้ไหม อย่าไปงออย่างนี้กับคันอื่นเด็ดขาดนะครับหักนะครับอย่าไปงอแบบนี้กับคันอื่นเด็ดขาดนะครับนะคัน พี อี หนึ่งสาม ครับมีเข้ามาสองสีนะครับสีแดงและสีดำ นะครับสีแดงและสีดำนะครับความยาวหกฟุตสามท่อนเดียวนะครับใช้เหยื่อ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นะครับ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมใครที่เป็นมือใหม่หัด jig นะครับยังไม่รู้จะซื้อ พี อี อะไรดีผมแนะนำว่าให้ซื้อ พี อี หนึ่งขีดสาม นะครับเพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งาน jig ไม่ไกลก็สามารถที่จะ jig ได้นะครับสมมุติว่าอยู่แบบ ประจงประจวบอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้ออกไปไกลมากนะไม่ได้ลึกนะครับใช้เหยื่อประมาณ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยคันหนึ่งสามก็จะตอบโจทย์การใช้งานนะครับแต่ถ้าเราออกไปไกลหน่อยนะครับออกไปไกลหน่อยไปหมายนอกไปหลักแก๊สนะครับใช้เหยื่อ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยคันหนึ่งสามก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่ดีนะครับนะบางทีเราไปเจอฝูงกระมงเนี่ยไซส์สามไซส์สี่โลผมบอกได้เลยว่าหนึ่งสามเนี่ยโคตรมันนะครับหรือว่าใครที่ไปเจอไอ้เก๋าไซส์สองไซส์สามโลเนี่ยโคตรมันเลย พี อี หนึ่งสาม นะครับยิ่งไปโดนอินซีไซส์สี่ไซส์ห้าโลเนี่ยโคตรมันนะครับโคตรมันนะครับมีสองสีครับสีแดงก็จะเจ็บเจ็บจี๊ดจี๊ดหน่อยนะครับส่วนสีดำก็ดุดันไม่เกรงใจใคร นะครับ มา พี สองขีดสี่ ครับสายโหดกระโดดอัดของเรานะครับสายโหดกระโดดอัด ท้ายทรงยาวเหมือนเดิมนะครับทรงสปอร์ตนะครับเวลาเหน็บจักรแล้แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ resist แต่งครับ Resist แต่งหัวลาย Kevlar ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับคันมันมีสองสีนะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้โชว์แบบ weight ละสองสีนะครับก็จะให้ดูนะครับเนื้อคันก็แค่สีดำกับสีแดงแค่นั้นเองนะครับอ่าอันนี้ให้ดูสีดำครับไกด์ซิกทรงเคเบอร์ใหญ่เหมือนเดิมครับ ใส่หัว top อย่างดีมาให้เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ พี สองสี่ เนี่ย ความยาวหกฟุตสามท่อนเดียวเหมือนกันนะครับ โคตรเด้งนะครับใช้เหยื่อเริ่มต้น แปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมฉะนั้น คนที่ซื้อ พี อี สองสี่ ผมส่วนมากก็จะเป็นคนที่ออกหลักแก๊สครับออกหมายนอกนะครับใช้เหยื่อปกติเนี่ย แปดสิบ ร้อยเป็นหลักก็คือคนที่ชอบใช้เหยื่อใหญ่นะครับแปดสิบกับร้อยเป็นหลักนะครับ ร้อยห้า ร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยไอตัวนี้มันเอาไหว นะครับมันเอาอยู่นะครับก็จะตอบโจทย์การใช้งานนะครับส่วนเบอร์รอกที่แนะนำให้ใส่เนี่ยผมแนะนำว่าเบอร์ สี่พัน กับเบอร์ ห้าพัน นะครับไม่ควรเกินนะคือถามว่าพี่ผมใส่ หกพัน ได้ไหม มันก็ใส่ได้ครับแต่ว่ามันจะดูรอกใหญ่คันเล็กมันดูไม่ match กันเพราะว่าคัน blank มันเล็กครับ blank มันครึ่งหนึ่งของนิ้วก้อยเองนะครับ blank มันครึ่งหนึ่งของนิ้วก้อยเองฉะนั้นถ้าคุณไปใส่รอกใหญ่ๆอ่ะถามว่ามันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้ครับ แต่มันดูมันดูมันดูไม่สวยงะมันดูไม่เท่อะมันดูไม่ไม่มืออาชีพแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้ามีก็ใส่ได้ไม่ต้องไปคิดมากแต่ถ้าไม่มีจะซื้อใหม่แนะนำว่าเบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน เบอร์ สี่พัน กับเบอร์ ห้าพัน จะตอบโจทย์การใช้งานที่สุดนะครับอ่า พี อี สองสี่ นะครับถือว่าเป็นคันเป็น weight ที่อเนกประสงค์ต่อการใช้งานนะครับลูกค้าหลายคนนะครับซื้อเอาไปตกปลาสวายตกปลาบึกนะครับสามารถเอาไปตกได้นะครับบางคนเนี่ยชอบเอาเข้าไปตกพวกบึงมารวย อ่าบ่อกัปตันอย่างเงี้ยครับบึงจระเข้ใหญ่ที่ปลามันเป็นปลาไซส์สิบถึงสามสิบคือมันไม่ได้แบบ overweight ไปจนถึงห้าสิบ หกสิบ ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ rate อยู่ประมาณสิบถึงสามสิบเนี่ยผมว่าถ้าใช้คันสองสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะตกสนุกนะครับได้ action ในการสู้ปลานะครับเขาเยอะบ้างเราสู้บ้างเขาเยอะบ้างเราสู้บ้างนะครับมันก็ได้ feeling ในการตกนะครับส่วนใครที่จะไปตีชะโดเหยื่อสดนะครับตีไส้ปลาทูตีอกไก่นะครับสามารถใช้คันนี้ได้เลยนะครับลูกค้า ชอบมากนะครับลูกค้าสายเหยื่อสดปลาชะโดเนี่ยชอบมากนะครับก็เรียกว่ากินปุ๊บก็ไม่ทำอะไรครับอัดอย่างเดียวนะครับไม่บรรยะบรรยังตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ลอยสายอินทรีท้ายเรือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยครับ พี อี สองขีดสี่ ลงงานเหยื่อหน้าดินนะครับที่ตะกั่วมันไม่ได้ overweight มากตะกั่วสักแปดสิบกรัมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นคันที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับอ่า อ่ะให้ดูความเด้งก่อน ผมบอกได้เลยว่าโคตรเด้ง นะครับโคตรเด้งโคตรดีดฉะนั้นใครที่มองหาคันเบ็ดสักคันหนึ่งคัน jig สักคันหนึ่งที่ราคามันไม่ได้แบบโอ้โหสี่ห้าพันหกเจ็ดพันนะครับคือถ้ามีเงินซื้อได้ไม่ผิดครับส่วนใครที่ไม่มีแล้วก็ แบบว่า อยากจะได้คันดีๆสักคันก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็จัดโปรอยู่ด้วยครับจัดโปรอยู่ด้วยครับเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นน่ะคันที่โคตรเหนียวโคตรดีดโคตรเด้งอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะ มาคราวนี้มาถึงคัน bait แล้วนะครับคัน bait มีเข้ามา weight เดียวนะครับความ ความยาวหกฟุตสามท่อนเดียวเหมือนกัน weight พี อี สองขีดสี่นะครับคัน bait ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Receipt bait นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง นะครับท้ายยาวเหมือนเดิมนะครับนะคัน bait นะครับไกด์ของเขาจะเป็นไกด์วนนะครับไกด์ของเขาจะเป็นไกด์วนนะครับลูกค้าที่ได้คันเบ็ดไปไม่ต้องโทรมาโวยวายที่ร้านนะครับเฮ้ยพี่ทำไมไกด์ไม่ตรงพี่ส่งคันไม่สมประกอบไหมผมหรือเปล่าทำไมไกด์ไม่ตรงไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับบอกไว้ก่อนนะครับทาง G-Max เขาบิวไกด์วนให้นะครับเพราะว่าคัน blank solid เนี่ย action มันงอมากนะครับ action มันงอมากๆนะครับฉะนั้นถ้าเราใส่ไกด์ตรงเนี่ย พวกสายอะไรพวกนี้มันจะทาบที่คันเบ็ดนะครับมันทำให้คันเบ็ดเนี่ย อาจจะหักได้หรือว่าอาจจะเกิดการเสียดสีกับคันเบ็ดได้นะครับฉะนั้นก็เลยทำเป็นไกด์วนมาให้ นะครับอ่า ไปจ้างเขาทำไกด์วนแพงนะครับไปจ้างเขาทำไกด์วนแพงนะผมบอกไว้ก่อนต้องมีหลัก พันห้าถึงสองพัน ขึ้นนะครับนะผมบอกได้เลยว่าใครที่มองหาคันอเนกประสงค์นะครับ jig ได้ jig ได้นะครับลอยสายอินทรีได้นะครับลงงานหน้าดินได้แต่ไม่ใช่ตะกั่วลูกครึ่งโลงี้ก็ไม่ได้นะครับตะกั่วสักแปดสิบร้อยกรัมเงี้ยได้นะครับเอาไปตกปลาสวายปลาบึกสนุกสนุกย้ำนะครับตกแบบสนุกสนุกนะครับไม่ใช่โอ้โหตั้งใจจะไปปิดเบรกอัดกระชากกระชาก นะครับอันนั้นก็ไม่ได้ใช่คันแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ คือผมว่าเขารู้แหละแต่คนที่ซื้อคันนี้ไปตกปลาบึกอ่ะเขารู้อยู่แล้วเขาต้องการความมันในการตกแค่นั้นเองนะครับต้องการ feeling ต้องการอรรถรส นะครับก็จัดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ จัดโปรครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับค่าส่งสองร้อยบาททั่วประเทศไทยนะครับหนึ่งท่อใส่ได้สองคันหนึ่งท่อใส่ได้สองคันฉะนั้นถ้าคุณซื้อสองคันก็เสียค่าส่งสองร้อยนะครับซื้อคันเดียวก็เสียค่าส่งสองร้อยเฮ้ยจะพูดทำไม นะครับอ่า ใครที่สนใจนะครับเหมือนเดิมครับทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับแล้วข้อสำคัญพิมพ์เลือก weight เลือกสีให้เรียบร้อยนะครับเลือก weight เลือกสีให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่งสองร้อยเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณจะได้คัน jig ตัวเทพครับในงบไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ไปใช้ทันทีนะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านครับส่งตรงถึงหน้าบ้านดูความเหนียว นะ รีบจัดด่วนๆนะครับ หนึ่งปีมาครั้งเดียวเท่านั้น โอเค งั้นผมคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ งอสองสี่ให้ดูที โอเค